ปานเสียงหวานบางไห้สีมาเป่าทุกอย่าง
ไม่ได้ลูกไม่ได้กระดูก
ดังน้ำไหลเดือนลงไปของตอบแทนมาในที่ส่งไปที่ด้วย ด้วยบุญนำพาลูกชาวบ้านบ้านดอน จากบ้านเมืองนกไรก่อนได้สัญจร
สุลัง
จากถิ่นบ้านเกิดนี้ไปเลยแสนทรมาน
เฮ้ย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 กระดูกไม่ได้ลูก
ที่แฟนสงสาร
ตัวเล็กเดี๋ยว รอพ่อก่อน
การความตั้งใจ ไปหลายปีวงการนี้
เอาแดงเอา
มีกระบอก อาอย่าเด่นอย่าดังที่เคยหวังครั้งก่อนมา
ล้างมือ ยังดี อย่าไปไล่น้องอย่าไปไล่น้องอยู่ด้วยกัน เอ้ย หาปลาในน้ำเออไปเลยวิ่งในน้ำไปไปเล่นน้ำมันไป เล่นในน้ำลูกไป
แฟนเหนือไตที่เคยไปจุกบอนผมยังฟ้อน ที่บ่สิ้นอีกบ่เกินมาบังตราบยังมีขี้ดินสีบ่เรื่องของคุณกัน สีบ่เลือพระคุณท่าน
มายืนทำอะไรอยู่ใคร ใครมายืน
พระคุณท่าน
น้องบอกรักใครมายืนมีแต่ผมเนี่ยยืน
โอ้ยเป็นแต่แซ่บเนาะ สื่อมาจากร้านไหนไอ้ร้านไหน ทั้งหมดเป็นบ่
การไอ้ตัวนี้มันกลัวไปกินกระดูกไก่เดี๋ยวมันไปซะก่อน
เดี๋ยวลงหันไปหาซื้อกินดอก
อันตรายนะเวลาให้อาหารตัวใหญ่ต้องดูด้วย มาหากบหาเขียดเร็วๆมาแดงมา ตามพ่อมาเร็ว ไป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 ลุยลุยลุย เร็วหากบหาเขียดเร็วๆ เพื่อนเกลือหวาน
ต่อด้วยก่อนลำแพนก่อนนี่ครับ
มาตั้งกบไต่กบไต่เขียดเร็ว
จากไอ้จากจากจากเริ่มต้นมาแล้ว
ไปไปไปหากบหาเขียดพวกมึงนี่ กินแล้วก็ไปหากบหาเขียดเร็ว
โอ้ยลิ้นพันกว่าละครบนะ
มาดับมาแดง นี่ ไปลงไปในน้ำเลยลุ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 ย
ยังบ่ไปก็ฟอนอยู่ดิ โอ้ยฟอนโดนล้อเบิดทาเลย
เร็วเร็วเร็วลงไปลงไปไปก่อนมาเลยข้ามมาเลยเร็ววันนี้ต้องได้นะเว้ย เออนั่นข้ามเลยข้ามเลยเร็ว
อวยพรพี่น้องฟอนรัวๆในช่วงนี้เป็นล่ำแพนเก่าๆกันแล้วกันครับ
อย่ามัวแต่เล่น
ทั้งคุณเมื่อยแล้ววะ แฟนสวยสิถือไม่บ่ปล่อยแฟนสวยสิถือไม่บ่ปล่อยสิคอยเป็นผู้รองทั้งน้องคอยเชียร์ยามอ่อนเพลียขับกล่อมไข่เงาเอาเสียงลอยเวหาส่งมาเปลี่ยนเพื่อนเดือนหกทุ่มมรสุมพัดผ่านเสียงหวานหวานบางไอ้สิมาเป่าทุกอย่างดุดดังน้ำไหลเลือนลงไปของตอบแทนมาลัยที่ส่งไม่
ทางนี้ทางนี้เร็ว ดำดำมานี่ดำ
ด้วย
ดำมานี่ดำ
ด้วยบุญนำพาลูกชาวนาดุ บ้านดอนจากบ้านเหมือนนกไรก่อนได้สัญจรสู่วงการ
เฮ้ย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 เล่นดีดิ
จากสุรินทร์บ้านเกิดนี้ตะเลิดแสนทรมานโชคดีที่แฟนสงสารได้อยู่วงการสมความตั้งใจ ไปหลายปีอยู่วงการนี้เหมือนมีกำบัง เพราะอยากเด่นอยากดังที่เคยหวังคิดครั้งก่อนมา
เล่นดีๆเล่นดีๆพวกมึงนี่
โชคยังดี
เว้ย
ที่แฟนมีเมตตา
วิ่งมันวิ่งอะไร
หากโด่งดังกองฟ้าผมให้สัญญาจะไม่ลืมพระคุณ
เร็วมานี่เร็วมา มานี่มาหาพ่อมา มานี่มานี่บอกเดินมานี่เดินมานี่เร็วเร็วเร็ว
บรรเลงให้มีใจใส่ซองบรรเลงให้มีใจใส่ซองเสียงแค่จากพี่น้องมาดังกองอยู่ยามคือโทบ่ได้ได้คุณเป็นบุญของผมมันสอยก้อย
บอกว่าตรงไหนเร็วเร็ว มานี่ มานี่เดินมานี่เดินมานี่เร็วเร็ว ไอ้แดงมานี่แดงมานี่
เนื้อไตที่เคยไปถูกบอนผมยังนอนคือพอบ่ลืมให้พ่อ
เอออยู่นี่แหละเดี๋ยวไอ้แดงมาก่อนแดงมานี่เจ้าบ้านมานี่
บ่สิ้นดินบ่เกลื่อนมาบังตราบยังมี
ทำไมไม่สอนลูก ไม่สอนเขา
บ่ลืมบอกคุณท่าน
ฮะเจ้าบ้านต้องฝึกเขาดิลูกไป
บ่ลืม
ไปฝึกเขา
พระคุณท่าน พระคุณท่าน
เรียกเขาลงไปดิอย่าปล่อยมันเล่นกันมากไปเร็ว
อุ้ยเป็นจะแซ่บเนาะ สื่อมาจะร้านไหนไอ้ร้านไหน
เออไม่มีมดหรอกไม่ได้ตั้งไม่ได้ตั้งครับไม่ได้ตั้งตั้งไม่ได้
ต้องพูดกันบ่
ไม่ได้เข้าไปตั้ง
เดี๋ยวลงทานไปหาซื้อกินดอก
เอาหนักเล่นแล้วตัวนี้กับไอ้หวานเข้ากันเป็นปีเป็นขุยเลยดื้อดื้อคู่ดื้อคู่โอ้โหเข้าเป็นปีเป็นขุยเลยนี่ตายแล้วได้เพื่อนดีด้วยโอ้โห ดื้อเจอดื้อเท่ากับ double ดื้อ โอ้โหเข้ากันเป็นปีเป็นขุยเลยคราวนี้ ไอ้ บอกแล้วอย่าไปสีกับไอ้หวานโอ้ย
ต่อด้วยความลำแค้นก่อนนี่ครับ
อยู่ไม่สุขหรอกมึงอ่ะ
จากไอ้จากอาจารย์สุรพลมาละครับ
ไม่ได้ตั้งครับไม่ได้ตั้ง
โอ้ยลิ้นพันคนละคนละ
ฉุกเฉินฉุกเฉิน
ยังโมไปจะได้ให้ฟอดอยู่ดิ โอ้ยฟอดโดนโลดเบิดทาเลยเว้ย เออเสะเอื้อนอวยพรพี่น้องฟอดนอนๆในช่วงนี้เป็นล่ำแพนเก่าๆกันแล้วกันครับ ทั้งพุ่นเมื่อยแล้ววะ แฟนสวยสิถือไม่บ่ปล่อยแฟนสวยสิถือไม่บ่ปล่อยสิคอยเป็นผู้รองถ้าน้องคอยเชียร์ยามอ่อนเพลียขับกล่อมใครเหงาเอาเสียงลอยเวหาส่งมาเปลี่ยนเพื่อน เดือนหกทุ่มมรสุมพัดผ่านเสียงหวานหวานบางไอสีมาเป่าทุกยามทุกดังน้ำไหลเลือนลงไปของตอบแทนมาลัยที่ส่งไม่ที่ด้วยด้วยบุญนำพาลูกชาวนา
เดี๋ยวเข้าไปตั้งก่อนเข้าไปตั้ง
บ้านดอน จากบ้านเหมือนนกไรก่อนได้
ยังไม่ได้ตั้งเลย